ขอบคุณที่ยูทูบเบอร์ทำให้มาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้อีกจ้าพี่น้องมื้อนี้เขาคือจังเอาแนวกั้นออก
ไปไหน
มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ
ฉันมีทั้งไทยทั้งลาวทั้งหนุ่มทั้งสาวรีบก้าวเข้ามา
เดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆไกลๆจ้า
มามาเถอะเพื่อนจ้า มาเป็นเพื่อนกัน มามาเถอะเพื่อนจ้ามาเป็นเพื่อนกัน ทำช่อง
สวยงามขนาดจ้ะพี่น้อง
ให้มีจุดเด่นเดี๋ยวเพื่อนก็เห็นเข้า
มางวดนี้ดอกเหลืองๆออกหลายเลย
มา ทำไปให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับมัน
อุ้ย
อยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า
สวยอะไรอย่างนี้
ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ ขอบคุณที่ยูทูบเบอร์ทำให้ได้เจอเพื่อนในต่างแดน ขอบคุณคุณมากเหลือเกินที่ทำให้เดิน
สวยไปหมด
มาถึงจุดนี้ ขอบคุณคุณครูที่ดีดีที่ทำให้มีช่องของตัวเอง ขอบคุณคุณมากอีหลีที่ทำให้มีช่องเป็นของตัวเอง
มื้อนี้บรรยากาศสดใสมากๆจ้ะพี่น้อง คนชอบดอกไม้ก็สิประมาณนี้จ้ะ มื้อนี้ก็ย่างออกมาข้างนอกอีกกำลังว่าสิไปเที่ยวในเมืองจ้ะ
มามามา
แต่ว่ามาเห็นดอกไม้
ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ
อดบ่ได้จ้ะ
ทำช่องให้มีจุดเด่นเดี๋ยวเพื่อนก็เห็นเข้ามาติดตาม ทำไปให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับมัน
พิมพ์ก็
ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉัน
เทิงอยากถ่ายเทิงฟ้าวๆคนรอก็รอจ้ะ
มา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 
โอ้ยสวยงามสวยงาม
ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมา
สวยๆงามๆก็อยากถ่ายมา
ขอบคุณที่ยูทูบเบอร์ทำให้ได้เจอเพื่อนในต่างแดน
สู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ แต่ประมาณสิบมื้อที่แล้วเขาเอาอันนั้นออกเด้อจ้ะ
ให้เดิน
เขาแต่ก่อนเขามีแนวกั้นที่นี่เขาบ่มีแนวกั้นแล้ว
คุณคุณครูที่ดีดี
สวยงาม พิมพ์ก็บ่เข้าใจว่า
ที่ทำให้มีช่องของตัวเอง
เขาคือเอาแนวมากั้น ป๊า
ขอบคุณคุณมากอีหลี
ดพี่น้องจ๋าบ่อยากออก
ที่ทำให้มีช่องเป็นของตัวเอง ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ
สวยงาม
ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า